สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการ นะครับ เราก็มา ใช้จาก แบบตัวเดิมนะครับที่เราทำนะครับ แล้วเราก็จะมา ดับเป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ ยักษ์วัดโพธิ์นี่จะมีอยู่สี่ สี่ตนนะครับ ก็จะมี ข้างบนนี่เหมือนกัน สองนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองไม่เหมือนกันนะครับส่วน อีกสองนี่ข้างบนนี่จะเป็นเหมือนกับเป็น ชฎาสูงๆนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นเหลี่ยมนะครับ เราก็จะวาดโครงขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าให้ให้ระดับประมาณสักขนาดนี้นะครับ ให้สูงเท่ากับอันนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ทำการ ตั้ง center นะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าตัวที่จับทีหลังนี่เขาจะอยู่เฉยๆนะครับ ตัวที่จับก่อนจะจะตามนะครับ เราก็คลิกไปอย่างนี้แล้วเราก็กดตั้ง Align Center นะครับ เพื่อให้ได้อยู่ระดับศูนย์กลางนะครับ จากนั้นด้านบนนี่เราจะทำเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับ เหมือนฤาษีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับโค้งๆข้างบนนะครับเป็นกลวยนะครับ เราก็ เอาเป็นรูปเริ่มจากวงกลมก่อนก็ได้นะครับวงกลม แล้วก็ตั้ง center นะครับ ตั้ง center CorelDRAW มันดีตรงที่ว่ามันตั้ง center ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ออก ด้านบนนี้บานๆนิดนึงบานจากกรอบนิดนึงนะครับ แล้วก็ convert to curve นะครับ จากนั้นเราก็ ตรงนี้เราก็ ดึงลงมานิดนึงนะครับ มันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีระบบ snap มันดูดเอาไว้นะครับ เราปิดระบบ snap ก่อน แล้วเราก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นเหมือน นี่เป็น เป็นกลวยขึ้นไปลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านในที่เราจะ ลงเป็น สีดำก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาดูอีกทีว่าจะให้เป็นสีอะไร ช่วงกลางนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น น่าจะเป็นอัญมณี ลงมาตรงๆนะครับ จะลอง วางนะครับ แต่ว่าเขา มันไม่ตรงกับกับตัว center ที่เราวาง เดี๋ยวเราต้องมาเช็คดูอีกทีว่า center เขาอยู่ช่วงไหน นะ center อยู่ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ช่วง ช่วงเหมือนกับแทนอัญมณีเราก็ต้องดึงให้มัน ตรงด้วยนะครับ เราอาจจะใช้วิธีดราฟด้านเดียวนะครับดราฟด้านเดียวแล้วแบ่งครึ่งแล้วก็ค่อยค่อยกระ หมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงช่วงรูปทรงนี้จะมีเหมือนกับเป็น ผมไม่ใช้เซตนี้เลยนะครับเซตนี้ขึ้นไปอ่าใช้เซตนี้ขึ้นไป แล้วก็กลับด้านนิดนึง แล้วก็บี้ลง แล้วก็เลื่อนขึ้นนิดนึง คือเลื่อนระดับไล่เป็นคู่ๆนะครับเอ้ยแต่เราจะจะทำกับกระจกอยู่แล้วเราก็ใช้เลื่อนแค่ข้างเดียวข้างหนึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งมัน ตัวกลางนี่สูงหน่อย เดี๋ยวเราจะตัด ตัดแบ่งครึ่งเขานะครับ เราก็จะอันนี้จะเป็นเส้นโค้งเดี๋ยวผมล็อกเส้นโค้งไว้ก่อน เดี๋ยว ล็อกเส้นโค้งไว้นะครับเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนที่แล้วเราก็ วาดเส้นให้ snap guideline นะครับ พอมันมีแค่ครึ่งเดียวเนี่ยเวลาเราวาดมันก็จะ ง่ายนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งมันก็จะ วิ่งไปสู่ แบบของมันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะกรุ๊ปไว้นะครับ ให้มันเป็นเซตเดียวกัน เดี๋ยวปรับตรงนี้นิดนึง อ่า แล้วก็ Control Outside เลยนะครับ เราใช้เครื่องมือของ CorelDRAW นี่มันก็ทำให้เรา ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ Control Outside หนึ่ง step นะครับ แล้วก็กำหนดให้มันเล็กลงหน่อย เอาสักจุดเจ็ด แล้วก็ break range break break พอแยกมาแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นโครงนะครับแล้วก็จะขึ้น ขึ้นเส้นไป ขึ้นเส้นยาวไป ถึงด้านบนนะครับที่เป็นเหมือนกับ เป็นโครงนะครับ ผมก็ใช้สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมให้แนบกับตัวนี้ แล้วก็ มีสี่เหลี่ยม ดักตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนจะถึง ช่วงเราดันขึ้นไปเลย นะช่วงนี้จะตัดเอาเอาเอานี้ลงมาตัด เดี๋ยวจะเราจะลบเส้นนี้ทิ้งไปเราจะใส่สีฟ้าเราจะได้ไม่งง แล้วเราก็ตรงนี้ก็หยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไป เพราะตรงนี้มีดักข้างบนอยู่แล้ว แค่นี้พอนะครับ แล้วก็หยอดด้วย Smart Fill Tool เข้าไป อ่า เราก็จะได้เส้น เส้นแนวนะ ตัวสีฟ้าที่เป็นฐานเราก็ลบทิ้งไป เส้นที่เป็นแบบเราก็ลบทิ้งไป ตัวนี้ก็เหลือจะเหลือแนวตรงนี้ แล้วก็เส้นที่ contour เราก็ลบทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต่อขึ้นไป ตรงนี้จะไปเป็นรับ รับด้านบนที่โค้งออกไปนะครับ เราก็เพิ่มโหนดตรงนี้ก่อน อ่า เพิ่มโหนด แล้วก็ตรงนี้ก็ดึงออกไปนะครับ แล้วก็ทิ้งโค้งนิดนึง <laughs> ทิ้งโค้งนิดนึง แล้วก็ ตัวนี้เราก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งช่วงกลางนี้จะเป็นอัญมณีแบบย่อยๆนะครับ เดี๋ยวกรุ๊ปไปก่อนเราก็ดึงดึงลงมาข้างล่างเลยนะครับ แล้วตรงนี้ตรงกลางย่อลงนะครับ ย่อลงเสร็จแล้วก็ใช้เบนช่วยนะครับ ต้องจับให้โดนนะครับ พอดีเมื่อกี้มีสี่เหลี่ยมขวางอยู่ เราก็ได้จะได้ตัวแบบอัญมณีเรียงตัวกันจากเล็กไปหาใหญ่นะครับ อาจจะเป็นการเพิ่มก็ได้เพิ่มเพิ่มแนวอย่างเช่นเพิ่มให้มันมี อุ๊ย ตรงนี้มันจะเละหน่อย เอาเราปรับเป็นเละเลยแสดงว่าตรงนี้มันมีโหนด มีโหนดคุมของเขาเยอะนะครับ เราอาจจะใช้วิธีนี้นี่เรา เราทำการลงแต่เส้น outline นะครับ เดี๋ยวเราจะหยอด Smart Fill Tool แล้วเรากลับกระจกไปอีกด้านหนึ่งพอได้แล้วเราก็ลบอันนี้ทิ้ง เดี๋ยวเราจะกลับกระจกไปอีกด้านหนึ่งตรงนี้เราอาจจะเสริมนิดนึงก็คือทำเป็นก้านใบทำเป็นอย่างนี้ดูก็ดูสวยดีกดบวกนะครับที่คีย์บอร์ดแล้วผมก็โยกออกให้เป็นเหมือนคีย์ดอกกดบวกที่คีย์บอร์ดแล้วโยกออก กดบวกแล้วโยกออก กดบวกแล้วโยกออก นะครับ ด้านบนก็จะตูมขึ้นไป ทีนี้ เราก็ทำการเชื่อมนะครับ จับจับเซตนี้ไว้แล้วก็เชื่อมให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน ครับมันจะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้เราก็ ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ แล้วไอ้ตัวโครงโครงสี่เหลี่ยมด้านด้านที่ ที่กำกับตัว นี้เราก็ไม่ต้องใช้แล้วเราก็ delete มันไป ungroup unlock แล้วก็ delete ไป แล้วทีนี้ตรงนี้เราก็จะต้องใช้ตรงนี้เดี๋ยว unlock แล้วก็ดึงขึ้นไปถึงข้างบนด้วย แล้วเราจะใช้เซตนี้แต่เราก็ต้องมานั่งคิดดูว่าเวลาที่เราเอาไปใช้ในตรงกลางนี่จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ขอบนี้จะเป็นสี สีขาวอย่างเช่นเราหยอดเข้าไปก่อน อ่า ตรงนี้เราได้ก้อนหนึ่งละเราก็ต้องการใช้เซตนี้เนี่ย ให้เป็นแนวเส้นใหญ่นะครับ เราก็ ใช้ขยายเส้นให้ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าก็ ต้องดูไซส์ให้มันพอดีพอดีกับงานด้วย จะสัก จุดแปด จุดแปดนะครับ เมื่อโอเคแล้วเราก็ convert outline to object นะครับ คือแปลงให้เส้นเขาเป็นเป็นลายนะครับ แล้วเราก็จะหยอดด้วย Smart Fill Tool อ่า เราก็จะได้แนวเส้นของข้างบน ตรงนี้เป็นโครงเราก็ลบทิ้งให้หมด เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ด้านนี้เราก็ คือมันเหมือนกับลักษณะว่ามันจะดูกลมด้วย เราก็ต้องมีการทำแบบ ให้มันเป็นเส้นเส้นโค้งด้วยนะครับ เพื่อจะให้ดู ดูกลมนะครับ จะต้องเป็นโค้งระดับยังไง ต้องมาเช็คดู อืม เดี๋ยวต้องคิดก่อนนะครับ ว่าทำไงให้มันดูกลมนะ เพราะว่าตัวแบบของเขาจะเป็นเลื่อนๆลงไปนะครับ อาจจะตรงช่วงนี้นะครับ ใช้วิธีแบบ นี่เลื่อนลงนิดนึงนะ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ตรงนี้จะทำยังไงให้มันดูกลม หรือว่าใส่ใส่ดอก อืม ต้องดูโดยโดยรวมๆแล้วมันน่าจะเป็น เอียงเข้าเยอะกว่านี้นะผมว่านะ เดี๋ยวต้องลองโยกดูนะ ตรงนี้มันจะมีโหนดมากมายเลย <laughs> เราก็ต้องมานั่งแก้หน่อย เอาเฉพาะที่ใช้อะไรไม่ใช้เราก็ delete ไป ให้มันรับกับตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ให้มันแบบเชิดขึ้นไปนะครับ เป็นโค้งๆ แล้วตรง ตรงนี้ก็ให้ให้อยู่ตรงกลางดีแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ เดี๋ยวเราจะ copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็เยื้องนิดหนึ่ง อาจจะทำให้เขาเล็กลงอีก อืม โค้งๆอย่างนี้นะครับ อ่าโดยรวมแล้ว ก็ น่าจะโค้งเข้าอีก อืมน่าจะโค้งเข้าอีกนะครับ ตรงนี้ก็โค้ง โค้งให้รับกัน ตรงนี้ก็ โค้งให้รับกันไป แล้วก็มาซ่อมโหนดตรงนี้นิดนึงให้มัน ให้มันแบบเข้าเข้าเข้ารูปนะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นเส้นตรงเฮ้ยผิดผิดผิด ตรงนี้เราต้องตัดความสัมพันธ์ก่อนเพื่อจะให้ไม่ไม่ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวอื่นแล้วเราก็จับเฉพาะเส้นนี้เราก็ทำตรงแล้วทำโค้ง แล้วตรงนี้มัน ช่วงนี้ยับยับก็ ปรับเป็นเส้นตรงก่อนแล้วก็เป็นเส้นโค้ง แล้วก็ดึงให้มันรับกับข้างล่างนะครับ ช่วงนี้เราก็อาจจะใส่ เป็นแนวเข้าไปเดี๋ยวเราเทสดูก็ได้เราก็ หยิบออกมาก่อนครับ เราเทสกับกระจกดู ถ้าดูว่า มันมันสวยแล้วเราก็โอเคเราก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มลูกเล่นหน่อยก็อาจจะทำเป็น เป็นกลีบขึ้นไปไล่เป็นโทนขึ้นไปก็ได้แล้วแต่เรา พูดถึงอย่างนี้ก็ดูสวยแล้วครับ แต่ว่าเราอาจจะเพิ่มกลีบตรงช่วงนี้ก็ได้ ลองลองเพิ่มดูแล้วก็ ว่าถ้ามันไม่สวยเราก็ไม่เอานะครับ เอากลีบตรงนี้มา เฮ้ยทางนี้มันยกมันเป็นแท่งเลย เออเดี๋ยวยกเป็นแท่งก็ดูเข้าท่าดีนะครับ เยื้องนิดนึง ให้มันมีเห็นเห็นกลีบของเขานะครับ อ่า แล้วก็จับขึ้นไป Copy แล้วก็ ลบ ลบบางส่วนทิ้ง ตรงนี้ให้ต่อกัน แต่เราต้องทำการ เชื่อมเข้าไปนะครับ อืม อย่างนี้ก็ดูสวยดีนะครับ อ่ะโอเค เราใช้อันนี้แล้วกันเซตนี้ นะครับ ทีนี้ก็ไอตัวปลายนี่ก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool เหมือนกัน อาจจะยกเขานิดนึงเบรกก่อน Arrange เบรก พอเชื่อมเชื่อมแล้วมันติดกันเบรกก็คือจับแยกกัน ตรงนี้เลื่อนขึ้นนิดนึงให้มันหยุดในช่วงนี้แล้วค่อยหยอด Smart Fill Tool เข้าไป แล้วผมลบตัวนี้ทิ้งนะครับ ตรงนี้เราอาจจะซ่อมซ่อมโหนดอะไรพวกนี้ให้มัน อ่าให้มันเรียบร้อยหน่อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกลับกระจกไปอีกด้านหนึ่ง ลบลบไปตัวนี้ทิ้งก่อน กลับกระจกเรียบร้อยแล้วก็เชื่อมเฉพาะตัวกลาง เชื่อมสองตัวนี้ แล้วก็เชื่อมสองตัวนี้ อืมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ ยักษ์ที่จะมีทั้งหมดสี่ตน แล้วก็จะมีสองตนที่เหมือนกับสองตนนะครับ ก็ จะใช้เป็นเซตนี้ไปนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ก็เราก็สามารถจะดีไซน์แล้วก็ออกแบบ เออลายพวกเนี้ยตามที่เรา คิดคิดขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวรูปทรงก็ต้องเป็นไปตาม ต้นแบบเขาเพื่อจะให้ดูแล้วก็ ดูแล้วเหมือนใช่นะครับ เป็นต้นแบบนะครับ ลองทำกันดูครับ แล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับขอบคุณ